สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เธอรวรีย์เมียออยธนาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ชวนสงสัย ตอกย้ำข่าวลือขาเตียงหัก เรียกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับออยธนาสุทธิกมลอดีตนักร้องสุดโด่งดังมีนักร้องดูโออย่างลิฟสุพจน์จันเจริญในชื่อว่าลิฟออยหลังจากนั้นมีผลงานการแสดงละครภาพยนตร์หลายเรื่องในวงการบันเทิงและเป็นที่ทราบกันดีว่าด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับเธอรวรีย์ทองคำกูลและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องรีน่าซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องรีน่านั้นหน้าตาดีได้คุณพ่อคุณแม่มาแบบเต็มๆแต่ดูเหมือนว่าระยะหลังความสัมพันธ์ของออยธนาและภรรยาดูไม่ดีนักส่อแววรักร้าวเนื่องจากไม่เห็นทั้งคู่โพสต์ภาพคู่กันมานานหลายเดือนแล้วมีเพียงการโพสต์รูปภาพลูกสาวน้องรีน่าเท่านั้นและไม่เพียงเท่านั้นเพราะระยะหลังมาทางด้านออยธนานั้นมักจะออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆถึงชีวิตคู่ล่าสุดทางด้านเธอรวีภรรยาออยธนาได้ออกมาเคลื่อนไหวตอกย้ำข่าวลือเตียงหักโดยได้ออกมาโพสต์บทความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า Miraculous things happen when you decide to do hard things in spite of all the reason not to in spite of all the obstacle in spite of all the things to blame follow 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 your heart to the life you want in the end it's all yours to create เอรินบราวน์ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อคุณตัดสินใจทำสิ่งที่ยากทั้งๆที่เหตุผลที่จะไม่ทำท่ามกลางอุปสรรคทั้งปวงทั้งๆที่ต้องโทษทุกสิ่งติดตามทำตามตามใจคุณสู่ชีวิตที่คุณต้องการในท้ายที่สุดมันคือทั้งหมดของคุณที่จะสร้างท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ